อนาถ นิวาสนา เนื้อทองเกิดมา อยู่กับมูล ทุกคนดูถูกว่าลูกชู มันน่า อดสูง ไม่สม พ่อเขา ไม่รับ ว่าเป็นลูก จึงมีแต่ทุกข์ ระทม
เนียนยืนมอง ร้องไห้
แม่จ๋า
เสมือน หัวใจ จะขาด น้ำตา ลูกหยดเหมือนหมดญาติ เกิดมาเป็นทาส ทับถม เสมือนดังบัวที่ถูกบีบ ทั้งกลิ่น ทั้งกลีบ ระบม
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่นิ่งกำลังไม่สบาย แม่จะออกมาทำไมจ๊ะ แม่เข้าไปนอนพักเถอะนะจ๊ะแม่
แม่ยังสับผักหมูไม่เสร็จเลยลูกเนื้อทอง
แต่แม่จ๋า ต่อไปเนี้ย งานทุกอย่างในบ้าน
นี่พวกเรา
เดี๋ยวเนื้อทองทำเองนะจ๊ะ
มาแค่วันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะ
เป็นไรล่ะลูกหิวข้าวหรือยังลูก
แหมคุณทิพย์คะเรื่องอย่างเงี้ยมันยอมไม่ได้เลยนะคะ
หิวจ้ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ต้องเล่นงานเลยค่ะ
จัดการเรียกเลยเรียกเลยค่ะเรียกเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ทิพย์เขาคงเอาข้าวมาให้กินแล้วนะลูกนะ
จ้ะ
อีเนื้อทอง ทำอะไรอยู่เนี่ยอีเนื้อทอง
จ๋า
มานี่หน่อยสิ ได้ยินหรือเปล่าว่าเรียกเนี่ยฮะ
เสียงพี่ทิพย์จ้ะแม่พี่ทิพย์เขาเอาข้าวมาให้เราสองคนแล้วเดี๋ยวหนูออกไปก่อนนะจ๊ะแม่
เรียกอีกค่ะเรียกอีกค่ะ
อีเนื้อทอง
จ๋า มาแล้วจ้า
ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
เออ คือว่า
หลับเลยนะ อีกคนขี้เกียจ
ปะ
สันหลังยาว
เปล่าจะไม่ใช่พอดีว่าแม่เนียนกำลังไม่ค่อยสบาย เนื้อทองก็เลยต้องคอยดูแลแม่นะจ้า
ความจริงรู้ความจริงรู้ความจริง
ความจริงแล้วเนี่ยนะ กูไม่อยากลงมาที่นี่สักเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันจำเป็น
อ้าว
ก็เลยต้องมา จะกินไหมข้าวอ่ะ
กินสิจ้า ตั้งแต่เช้า เนื้อทองยังไม่ได้กินข้าวเลย
เหรอ แหม น่าสงสารจังเลยเนาะ
แม่มีหลายผัวแม่มีหลายผัว
ฉันจะบอกให้นะ ไม่ต้องมาทำสำออยทำบีบน้ำตา กูรู้ความจริงหมดแล้ว
ความจริง
ว่ามึงอะ เป็นลูกชู้ แม่มึงมีชู้ได้ยินมั้ย
โอ้
ไม่จริงอ่ะ
จริงจริงค่ะจริงค่ะคุณทิพย์เก่งเก่งเก่ง
เป็นไปไม่ได้
อู้จริง
แต่มันเป็นไปแล้ว
พี่ทิพย์
แล้วมันก็เป็นความจริงด้วย
เรื่องจริงเรื่องจริง
แล้วจะเถียงอีลูกชู้
ไม่จริงพอแล้ว
ลูกโชว์ ลูกโชว์ลูกโชว์ลูกโชว์
ใช่ไหมพวกเราใช่แล้วอีลูกชู้
ไม่
เก่ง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 
เนื้อทองไม่ใช่ลูกชู้
อีเนื้อทอง
แม่นี่ก็ไม่ได้มีชู้ด้วย
ถุยน้ำลาย
ไม่จริงอ่ะเนื้อทองไม่เชื่อ
เนี่ยข้าวจะกินมะ ยังเวทนาอยู่นะเนี่ย สงสารแต่ความจริงแล้วไม่น่ากินละข้าวแบบเนี้ยอยู่ในล้างหมู ก็น่าจะเอาผักบุ้งสับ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 
เออเออเออ
กินเหมือนหมูไปเลยซะยังดีกว่าอีก
อุ้ยเก่ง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  เก่งเก่งเก่งไอ้คุณจะเก่งเก่ง
แต่เนื้อทองเป็นคน
แต่มันก็จะโหดร้ายเกินไป เอาข้าวจานนี้ก็ได้ให้กินก็ได้ รับไปนะ
ถุย
จ้า
ทุยทุยทุยอ่ะ
น้ำลายลูก เอาวางลงเอาวางลง ติ้งเขี่ยติ้งเขี่ย ติ้งเขี่ยเลยลูกติ้งเขี่ยติ้งเขี่ยไปสิ
กินสิ เนี่ยกินซะ
เออ
กินเลย
เก่ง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 
กินสิ
อุ้ยคุณจะเก่งเก่ง
ทำไมไม่กินเล่า
นี่ฉลาดหลักแล้วเก่งเก่ง
แหม อุตส่าห์เมตตาเวทนา ข้าวเนี่ยกินซะเนี่ยกินซะกินซะกินเข้าไปสิ
คุณทิพย์ขาคุณทิพย์ขาปล่อยมันเถอะค่ะเดี๋ยวมันก็กินเองนั่นแหละ คุณทิพย์ไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจานข้าวแล้วเราก็ค่อยกลับค่ะอุ้ยใจเย็นๆใจเย็นค่ะคุณทิพย์ขาไปอยู่นู่นนะคะ
ก็เกลียดมันล่ะ มันไส้
เดี๋ยวรอจานข้าวแล้วเราก็กลับ
ได้ค่ะคุณแม่สน
เนื้อทอง ร้องไห้ทำไมล่ะลูก
แม่จ๋า พี่ทิพย์เขาเอาข้าวมาให้
ร้องไห้ทำไม
แต่แม่รู้ไหม ว่าวันนี้ พี่ทิพย์เข้ามา เขาว่าแม่ เขาบอกว่าแม่น่ะมีชู้ เขาบอกว่าเนื้อทองเนี่ยเป็นลูกชู้ แต่ช่างมันเถอะ เนื้อทองไม่ถือหรอก เพราะคำพูดพวกนี้ เนื้อทองได้ยินตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว แต่ที่เนื้อทองทนไม่ได้ ที่เนื้อทิพย์ ถุยน้ำลายใส่จานข้าว และใช้เท้าเขี่ย แม่จ๋า แม่บอกเนื้อทองที เนื้อทองจะกินข้าวจานนี้ได้ยังไงเลยจ๊ะแม่
กินได้สิลูก เราไม่มีสิทธิ์เลือก แม่อย่าร้องไห้ลูก พี่ทิพย์ก็อาจจะล้อหนูเล่นก็ได้ หรือไม่ก็คงจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่าง กินข้าวนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปรับพี่ทิพย์เขาเอง
เดี๋ยวรอจานข้าวแล้วค่อยกลับ
ไม่เอา
เดี๋ยวแม่จะเข้ามานะลูกนะ
นะจ๊ะ
แม่
กิน
คุณแม่
จ๋า
ข้าวซะ
สน
แม่อย่าออกไปเลยนะเดี๋ยวพี่ทิพย์เขาก็ว่าแม่เอง
ไม่เป็นไรหนูกินข้าวซะลูก เดี๋ยวแม่มา
จะต้องไปฟ้องแม่มันแน่ๆเลยค่ะคุณทิพย์
ก็ช่างมันเป็นไรอ่ะก็มันเป็นความจริงนี่นะ
คุณทิพย์ของแม่ คุณทิพย์
ตายแล้ว
แม่ตื่นแม่ตื่นก่อนแม่
ผลักเลยผลักเลยค่ะผลักเลยค่ะอย่าถูกตัวค่ะ สะบัดอย่าถูกตัวอย่าถูกตัวสะบัดสะบัดเลยค่ะ
อย่ามาทุบตัวฉันนะ
ขยะแขยง
สกปรก
ด่าเข้าไปเลยค่ะด่าเลยด่าเลย
ขยะแขยงที่สุด
ด่าเข้าไปเลย
เนื้อทิพย์
แก ไม่สมควรจะมาแตะเนื้อต้องตัวฉัน
จริงจริงลูกจริงลูก
คนชั่ว
สนิทจันไหล
สวมเขาให้คุณพ่อ คิดแล้วว่าฉันไม่รู้
เนื้อทิพย์
ทำไม
บาปนะลูก
จะบาปได้ยังไง
ด่าพ่อแม่ หนูจะตกนรกเท่าเป็น
ใครใครเป็นแม่ฉันฮะหยุดพูดคำนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ มึงไม่ใช่แม่กู แม่ของกูเนื้อทิพย์มีอยู่คนเดียวเท่านั้น
คุณแม่ปาเรียม
ก็คือคุณแม่มาเรียม มึงมันสวมเขาให้คุณพ่อเสียแรงเคารพนับถือ เคยเรียกว่าแม่ แต่ต่อไปเนี้ย คนจิตใจสกปรกอย่างมึงอ่ะ กูเนื้อทิพย์มีแต่ความรังเกียจขยะแขยง
จริงจริงค่ะ
กูไม่อยากเห็นหน้ามึงกูเกลียดมึงได้ยินไหมกูเกลียดมึงอย่านะ
จะเกลียดแม่ แม่ไม่ว่า แม่ไม่มีสิทธิ์จะโกรธลูก แต่ขอแม่สักครั้งเถอะลูก เพียงคำเดียวเท่านั้น เรียกแม่จ๋าสักคำ ถึงแม่จะตายแม่ก็คงจะนอนตายยังมีความสุข นะลูกนะนึกว่าให้ทานแม่
เรียกแม่จ๋าเหรอ ฮะ อีแก่ มีแต่ความน่าขยะแขยง น่ารังเกียจที่สุด กูเกลียดมึง อยากจะให้กูเรียกมึงว่าแม่ใช่ไหมะ ได้กูจะเรียกมึงว่าแม่ก็ได้ก็ได้
เก่งเก่งนะคุณพี่ฟ้า โอ้ฉลาด
แม่คุณแม่สอน
โอ้ถูกถูกถูกลูกถูกลูกโอ้ตบตบลูก เก่งเก่งเก่งมากค่ะ เก่ง
พี่เทพ ตบหน้าแม่เนื้อทองทำไม
ทำไมกูจะตบไม่ได้ ก็อีแกมันสวมเขาให้คุณพ่อ เสื่อมเสียวงตระกูล รู้ถึงไหนก็อายถึงนั่น กูรับไม่ได้หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มึงก็ไม่ใช่น้องกูด้วย สมควรแล้วที่จะอยู่ในล้าวหมู อยู่กับสิ่งสกปรกไปเถอะเพราะจิตใจของมึงสองคนมันสกปรก
กินข้าวลูกเนื้อทองแม่ไม่เจ็บแม่ไม่เป็นอะไรลูกไม่เป็นอะไรจริงๆกินข้าวนะลูกนะ
เก่งจริงๆ
แม่ แม่พูดมาได้ยังไงอะ ว่าแม่ไม่เจ็บ แม่ทนได้อย่างนั้นเหรอ
ทนได้ลูกทนได้แม่ไม่เจ็บลูก
ใช่แม่ แม่อาจจะบอกกับหนูว่าแม่น่ะทนได้ แต่เนื้อทองทนไม่ได้ แต่เขามาทำกับเนื้อทอง เนื้อทองจะไม่ว่าอะไรเขาเลย แต่นี่ เขามาทำกับแม่เนื้อทอง เนื้อทองจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
ทอง
พี่ทิพย์ ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างเรา ขอให้มันขาดหายกันไป
ก็แน่ละ
ในเมื่อพี่
ดี
ตบหน้าแม่ฉันได้ กูก็ตบมึงได้เหมือนกัน
แม่ทองอย่านะลูกอย่า อย่าปล่อยเดี๋ยวนี้นะ อย่าตีกัน อย่า ไม่เอาลูกอย่าตีกัน อย่ามายุ่ง อย่าลูกนะคะ อย่าลูก อย่าลูกอย่าตีกันลูกอย่า
อะไรกัน
อย่าลูก
หยุดดิ
อะไรกันเนี่ย ลุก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 
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
อะไรกัน
ทิพย์ไม่ยอมจริงๆด้วย
ลุกขึ้นมาบอกพ่อสิ
ลุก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 
เนื้อทิพย์ทำอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบอกกับพ่อมา
คุณพ่อคะทิพย์ไม่ยอมจริงๆด้วย อีเนื้อทองมันรังแกทิพย์
ทำไมทำไมบอกกับพ่อสิเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง บอกพ่อมา
แม่คุณทิพย์นะคุณทิพย์ ก็ฟ้องคุณพ่อเข้าไปเลยสิดูสิมาพูดคือคือกระขาได้ยังไงมาเดี๋ยวแม่สนเล่าให้ฟังเอง
บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้อีลูกชกกับผมนี่
คุณพี่คะ ฟังสนฟังสนค่ะทิพย์ไม่กล้าเล่าเพราะหนูทิพย์กำลังตกใจเดี๋ยวสนเล่าให้ฟังค่ะสนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะคุณพี่ขา
หนูมาที่นี่ทำไมมาเกือกโก้ผมมาทำไม
ค่ะเดี๋ยวสนจะเล่าให้ฟังนะคะคุณพี่ขาคุณทิพย์ค่ะอุ้ยคุณทิพย์เป็นเด็กที่แสนดีมากเลยนะคะคุณทิพย์นำข้าวให้สองแม่ลูกได้รับประทานแต่คุณพี่ขา คุณพี่รู้อะไรไหม นางเนื้อทองค่ะนางเนื้อทองเพราะความหิวจัดของมันนี่มันยืนชี้หน้าด่าคุณทิพย์อุ้ยด่าเสียหายมากเลยคุณทิพย์ยืนร้องไห้ คำเดียวคุณทิพย์ก็ไม่ได้พูดเลยนะคะอุ้ยน่าสงสารคุณทิพย์มากเลยค่ะเท่านั้นยังไม่พอโนดโนดโนดนางตัวแม่นางตัวดีเลย
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
นางแม่ ยุให้นางเนื้อทองมันตบหนูทิพย์นั่นแหละค่ะที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะอีแม่มันยุค่ะ
ทำไมต้องทำขนาดนี้ ในเมื่อทำเกินเหตุ
เก่ง
อุตส่าห์ข้าวไม่ให้กิน ยังจะเนรคุณ ตบตี
แต่พ่อ
ไม่พอใจหรือไง
แต่พ่อจ๋า
หยุดนะ ฉันบอกแกกี่เที่ยวกี่หนแล้วว่าอย่าให้ลูกแกมาเรียกฉันว่าพ่อ
ไปกราบขอโทษคุณทิพย์เขาลูกเดี๋ยวคุณพ่อ
ในเมื่อความผิดครั้งนี้ มากราบขอโทษ น้ำทิพย์ลูกฉันดิ
มา
แต่เนื้อทองไม่ผิด
กราบขอโทษหนูทิพย์
พี่ทิพย์ตบหน้าแม่เนื้อทองก่อนนะ เนื้อทองไม่ขอโทษนะ
อีเนียน
มันแข็งข้อ
รีบบอกให้ลูก มาขอเข้ามา ขอโทษลูกฉันดิ
ไปสิลูกเดี๋ยวคุณพ่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณท่านก็จะโกรธ ไปกราบเธอขอโทษ พี่ทิพย์เขาไปสิลูก
แม่ แม่ก็รู้ว่าเนื้อทองไม่ผิด พี่ทิพย์ก็ตบหน้าแม่ก่อน
มันดื้อรั้นคุณพี่ขามันดื้อรั้น
แม่ทองไม่ไป
จังหอง
เพราะว่าไม้น่ะมันจะดัดได้ ก็ต้องดัดไม้อ่อน พอไม้แก่มันดัดยากเพราะฉะนั้น ในเมื่อมันขัดขืนแล้วก็
อะไรคะคุณพี่คะ
คุณสน จับเนื้อทอง ไปบุกกับคือเสียลงโทษไหม
เนื้อทิพย์จับนางเนียนแยกแม่มันออกมาเลยลูกเออเออเอาแม่มันออกมาเอาแม่มันออกมา ออกมาอ่าอ่ามานี่ มานี่
ออกไป
มานี่ มานี่
ตีตายเลย
อย่าเข้าไปนะ
คุณอย่าทำลูกเลย
ออกมา
ผูกมัน
มานี่
อยู่เฉย
จับไปเร็ว ครับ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 
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะคุณพี่
แม่จ๋า
ๆไอ้เขียว
เออครับ
อยู่เฉยๆสิ
เน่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 
เนียนไหวในคน
ทำลูกกู มึงจะไม่ขอโทษ ในเมื่อมึงถือดีกูก็จะดูสิว่า โจทย์ดีไปได้แค่ไหน
อีแก่อยู่เฉยๆได้ไหม
จับไว้นะ
โถ่อย่าให้โมโหนะ
ทีหลัง ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง อย่าทำเกเร จับไว้ เอาไม้มาเอาไม้มา
อย่าเข้าไปนะ
เบาเบาครับ อยู่ที่นี่ดีแล้วกินอย่างนี้ดีแล้วอย่าไฟสูงเข้ามาให้จะอย่าโมโหสิ
สมน้ำหน้า
จับมันไม้อะไรก็หักง่ายเหลือเกิน
แม่จ๋าช่วยแม่ทองด้วย แม่ทองเจ็บ
เจ็บเหรอเนี่ยตีมันเจ็บตีให้เจ็บสิ
ไม่คุณ
ทำไม
คุณแม่คุณทิพย์ปล่อยทำไมเนี่ย
อย่า ถ้าพี่คุณ
มันหลุดมือ
จะตีลูกที่ตายตอนหน้า ได้โปรดเธอ เนียนมันทนไม่ได้ ตีเนียนให้มันตายไปซะก่อน ถ้าพี่คุณไม่คิดว่ามันเป็นลูกที่เกิดจากความรัก และเกิดจากความใคร่ คุณนึกเวทนานึกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านสักตัวหนึ่งเธอ
อ๋อ มึงกลัวอีลูกชู้ของมึงจะตายอย่างนั้นเหรอก็ดีก็ได้ ในเมื่อมึงอยาก จะโดนบ้างก็ดี แกมัน
ค่ะได้ค่ะคุณพี่ขาเรียกสนเหรอคะ ค่ะ โอ้ยพี่สนจะแก้มัดเองค่ะเปลี่ยนจากลูกมาเป็นแม่
มาดิ
มามาน้าทิพย์จับไปลูก
มานี่
ปกป้องกลัวอีลูกชู้จะตายดีสมน้ำหน้าคุณทิพย์ขาจับไว้
กระโปรงไม่สวยกูขาดหมดเลย
เอาไม้มา
นี่ค่ะคุณพี่ขาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม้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 
อยู่นี่ค่ะ
แม่จ๋า
จำไว้ด้วย มึงคนให้ท้ายด้วย มึงก็สวนจะได้รับบทเรียน
มีหลายอันมีหลายอันมีหลายอัน อ้าวคุณพี่มีหลายอันค่ะ
เอามา
ไม่ปล่อย
ไม่มาเอาไม้มา
อ้าวคุณพี่มีหลายอันค่ะมีหลายอัน
สมน้ำหน้า
คุณพ่อ คุณพ่อ พ่ออะไรกันเนี่ย นี่คุณพ่อกำลังทำอะไรครับเนี่ย
มาไหมลูก พ่อกำลังเคี่ยนทาสในบ้าน
เคี่ยนทาส
ใช่
พระโถคุณพ่อสมัยเนี้ยมันพศอะไรแล้วทาสน่ะเขาเลิกไปเมื่อกี่สิบปีนู่นแล้วพ่อไม่รู้เลยหรือไง เนี่ยคุณพ่อมีทาสไว้อยู่ในเรือนเบี้ยแล้วก็ ผิดกฎหมายรู้หรือเปล่า
ไม่เอานะลูกแม่พ่ออุตส่าห์ส่งเสียให้ลูกไปเรียนถึงเป็นตำรวจ
เป็นถึงทนายความแต่ไม่รู้กฎหมายบ้านเมืองไม่รู้นะคุณพ่อจำไว้ถ้าเกิดวันใดผมธรรมนูญมีดาวประดับบ่าแล้วแล้วก็คนแรกที่ธรรมนูญจะจับก็คือคุณพ่อและคุณแม่นี่แหละ
โอ้ย
อ้าวไม่ตายแล้วธรรมนูญลูกแม่ไม่ตายแล้วไอ้หนูนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ทำไมแม่ไม่รู้เลย
ธรรมนูญ
มีทาสอีกเหรอครับคุณแม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่เรื่องของผู้ใหญ่เขาเราเป็นเด็กไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะลูก
ไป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 อย่ามายุ่งที่นี่ไปขึ้นมาตึกขึ้นมาตึก
ทิพย์เอ้ ยพี่ก็กลับมานะลูกไปพาพี่ขึ้นตึกนะลูกนะไปอาบน้ำแล้วก็ปะแป้งกินนอนนอนเลย
โอ้โห
ไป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 ทิพย์พาไปพาไปลูกพา
ธรรมนูญ ไปลูก
พี่
ไปพา
ขึ้นตึกหนู
จ๋า
ไปลูกไปเออเรื่อง
ไม่ควรมาอยู่ที่นี่
ไปกับทิพย์นะ
เรื่องเรื่องของเด็กเขา
ป้าป้าป้า
มาเหนื่อยๆเดี๋ยวทิพย์จะดูแลคุณพี่เองค่ะ
ไปพา
จ้าทิพย์
ไปนะ
พาพี่ไปลูก
พี่เห็นคุณพ่อกำลังเคี่ยนทาสอยู่สิ
ไปสักทีสิ
ช่างเขาเป็นไรล่ะ
ไป
ไปแล้ว
พ่อจ๋า พ่อช่วยแม่ด้วย แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้
ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้ว
แม่ยังไม่ฟื้นเลย
มันจะไม่ใช่พ่อแก ห่วงมัน จะขอร้องให้ฉันช่วยน่ะเหรอ ถ้าหากมันยังมีชีวิตอยู่ก็เยียวยามันไป
จ้ะ
แต่ถ้าหากมันตายก็ไปขอร้องคนข้างบ้านโน่น ให้เขาเอาเสือมันม้วนโยนมาลงน้ำไป
ไป เป็นไงเฮ้ยอีสดอนลูกชู้ กูสั่งเด็ดขาดเลยนะน้อยเกาะขาผู้ชายเป็นตัวที่แหน่เชียนี่ขนาดมึงอายุยังน้อยนะฮะมึงยังง่ายขนาดนี้เลยแล้วถ้าเกิดมึงโตสักหน่อยนะอีเนื้อทองป่านนี้คงไม่ฉีกเพราะอ้อมไม่หวัดไม่ไหวนี่เหรอใจง่ายง่ายเหมือนแม่มึงอย่ามาเกาะขาผัวกูให้กูเห็นนี่นะ
แม่จ๋า พี่ชาย ช่วยแม่หนูด้วย
ทำใจดีๆนะ นะครับ
แม่จ๋า
นะเป็นยังไงบ้างช่วยกันบีบกันนวด เป็นไงบ้างครับนะ
แม่รู้สึกตัวแล้วจ้ะพี่
เป็นไงบ้างครับนะ
แม่จ๋า
ไม่เป็นอะไรนะลูก พี่แหวง
แม่ แม่เรียกใคร
เดี๋ยวก่อนครับนะ คือว่า ผมมีชื่อว่าแดงน้อย ไม่ใช่แสวงอะไรที่น้าบอกหรอกครับ
เด็กน้อย
ภาพเหตุการณ์ทุกภาพ ผมยืนแอบดูอยู่ตลอด ผมแดงน้อยมีความรู้สึกสงสารนา และก็น้องเหลือเกิน นะครับ ผมอยากจะรู้ ว่าน้าชื่อว่าจำเนียนหรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะ แม่ชื่อนาเนียน ฮะเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยลูก อย่ากราบน้าเลย สภาพน้าตอนนี้ไม่ผิดอะไรกับขอทาน ไม่สมควรที่คุณหนูจะมากราบน้าอย่างนี้อย่าเลยลูกอย่า
นะครับ ลุงบุญผมได้บอกว่า ถ้าก้าวแรกที่ก้าว ที่ผม เดินเข้ามาในบ้านของคุณคดีธรรม ให้พยายามถามหาผู้หญิงที่ชื่อว่าจำเนียน ถ้าเจอเขา ให้ผมเนี่ยเอาสิบนิ้วกราบไปที่แทบเท้าของเขา เปรียบเสมือนว่าผมจะได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นครับนะ
ลุงบุญ
ครับนะ
บุญคำเดียวเลยลูก
บุญคำเดียวครับ นะครับ ชีวิตแดงน้อยเกิดมา ขาดทั้งพ่อไร้ทั้งแม่ มีเพียงลุงเท่านั้น ที่ชุบเลี้ยงแดงน้อยมาตั้งแต่เล็กจนโต แต่ในยามเมื่อแดงน้อย ได้เข้ามาอยู่ใกล้ๆนะ แดงน้อยมีความรู้สึกอย่างไรบอกไม่ถูก แดงน้อยอย่างก็เปรียบเสมือนว่า แดงน้อยได้เข้ามาอยู่อ้อมอกของผู้เป็นแม่ ได้รับไออุ่นจากผู้เป็นแม่ครับนะ นะครับ แดงน้อยอยากจะขออะไรนะสักอย่างหนึ่งจะได้ไหมครับ
ได้ลูก
แดงน้อยอยากจะขอเรียกน้าเนียนว่าแม่ได้ไหมครับ
แม่ ได้ ได้สิลูก ลูกแม่
น้าเนียนครับ
น้องลูก
สำหรับวันนี้แล้ว แดงน้อยคงมีเวลาไม่มาก แดงน้อยจึงต้องกลับไปเรียนต่อ ถ้าแดงน้อยได้กลับไปเรียน และเรียนจบเป็นนายอำเภอแล้ว ผู้หญิงคนแรกที่แดงน้อยจะกลับมาหา คือน้าเนียน และก็น้องเนื้อทอง
ขอบใจลูก
เออ เกือบลืมไปแน่ ก่อนที่แดงน้อยจะจากลุงบุญมา ลุงบุญบอกว่า ถ้าเจอผู้หญิงที่ชื่อจำเนียนแล้ว ให้นำจดหมายฉบับนี้ ส่งให้น้าจำเนียนครับ ถ้าอย่างนั้นแดงน้อยไปก่อนนะครับนะ
ไปเลยละลูก คอยคุณพระรักษานะลูกนะ
ครับ พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีนะจ๊ะ
จดหมาย
แม่จ๋าแม่ลองเปิดดูสิ เนื้อทองก็อยากรู้ ว่าลุงบุญน่ะเขาเป็นใคร
ถึงเนียนน้องรัก ไม่ได้เจอกันสนาน พี่หวังว่าเนียนคงจะสบายดี คนที่นำจดหมายฉบับนี้มามันชื่อว่าแดงน้อย พ่อของมันออกไปหาซื้อควายถูกยิงตายที่บ้านทุ่งคอกเขียนสั้นๆหวังว่าเนียนคงเข้าใจจากพี่บุญหนัก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่